มาดูอะไรกัน
เอาไป6 ก้อน 100กันเลย6 ก้อน 100 4 กระปุก 100
จะซื้อไอ้เนี่ยเมี่ยงคำ
แวะกันก่อนเลยจ้ะ
ด้านบนนี่จุดครับด้านล่าง40ครับ
รถ โอ้สวยจัง ยายทำเองอ่ะเนี่ย
ทำเองขายเองครับ
โอ้โหเก่งจังเลย
ครับ
ยายอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
89ครับ
89แล้วโอ้โห
ครับ
เก่ง เป็นคนแม่กลองปะ
ไม่ใช่สุพรรณครับ
อ๋อคนสุพรรณมาขายไกลเนาะ
ครับ เคยมาประจำตั้งตลาดเปิดใหม่แล้ว
อ๋อเหรอแล้วพักที่ไหนแม่ก็
ใช่ ครับพักจำวัดตก
อยู่ที่แม่กลองเนี่ยเหรอ
พักจำวัด
พักตามวัดอืม
ว่าพักเรื่อยไป
เหรอแล้วเมื่อไหร่จะกลับสุพรรณเนี่ย หรืออยู่นี่เลย
ไม่ ไม่กลับบอกเอ้ยไม่ใช่อยู่นี่ว่ายังไม่กลับบอกเพราะว่ายายไม่มีอะไรที่มันจะหายอ่ะแล้วถ่ายลงคืนผู้ใหญ่เขาอยู่
อยู่นี่เลยเหรอ อ๋อยังไม่กลับ อืม
มันไม่หายหรอกลูกมันไม่มีใครอยากได้ของยายหรอก
<laughs>
<laughs> มันมีอะไรที่น่าอยากได้หรอก
โอ้ยฝีมือดีเนาะเก่งอ่ะ
ยายทิ้งมาไม่เคยหายเลย
สวยครับสวย อืม
ใครจะไม่เอาของยายหรอก ของเขาดีกว่าเยอะ
ครับ อ่า สวยสวยสวยอันนี้ตั๊กแตน
ครับ เจ้าใจครับ
ทำเองหมดเลยอันนี้ปลา
ทำเอง
ตะเพียน
แล้วจ้างเด็กไปเอาใบตาลมาแล้วก็นั่งทำเองครับ
อ๋อ อืม
ครับ
ขายทุกวันป่ะ
ก็ขายทุกวันนัดมั่งแล้วมานี่มั่งนานๆมานี่สักทีเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไหวเหมือนเมื่อก่อนลูก
อืม อืม แล้วนี่พับที่นี่หรือที่แม่สุพรรณเนี่ย
มัน ครับ
ทำที่นี่หรือที่สุพรรณ
ทำที่นี่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยววันจันทร์ไอ้วันอาทิตย์ก็กลับกันแล้วครับ
อ๋อ
กลับไปบ้าน ก็ว่างมันออกลูกแล้ว
อ๋อหลานออกลูก
ครับ
อืมอยู่อำเภออะไรสุพรรณ
ไป เดินบางนางบวชครับ
อ๋อครับ
จำม บางมหกตำบลยางนอนครับ
อืมยายชื่ออะไรเนี่ย
ยายชื่อยายวาดครับ
ยายหวานอ๋อ
ยายวาดครับ
ยายหวาดยายหวาดอืม
ครับ
โอเคใครมาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาช่วยมาอุดหนุนยายหวาดด้วยนะครับ ยายหวาดทำเองหมดเลยนะ
จำเอง
มีทั้งตั๊กแตนทั้งปลา
จำ พักแข็งแรงดียายไปทุกวันนะครับ
มีคนมาอุดหนุนแล้ว
อันนี้นี่จิตครับ
ตัวบน20 นะครับ
กุ้งก็นี่จิต
กุ้งก็20ตั๊กแตนก็20อันนี้กุ้งนะครับ
จ๋ามันหนูร่ำรวยร่ำรวยหา
ส่วนปลานี่เป็นโมบายนะครับ40 บาท ยายหวาดทำเองเฮงเฮงรวยรวยๆนะครับ
ครับ
ใครมาเที่ยวก็อุดหนุนยายด้วยนะครับสวัสดีครับ